ต่อเรื่องของอนุพันธ์นะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังเป็นอนุพันธ์ของแบบแบบนิยามอยู่เนาะนิยามของอนุพันธ์นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของนิยาม นิยามอนุพันธ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นนะครับ เริ่มต้นนิยามอนุพันธ์ตรง ผมเขียนนิดนึงก่อนนะครับ ว่าคืออะไรนะครับ f prime x คืออะไรนะ ใครจำได้ก็ตอบเลยนะครับ ลิมิตของอะไรลิมิตของ f x บวก h ใช่ไหมแล้วก็ลบ fx ใช่ไหมอย่างนี้นะครับ แล้วก็หารด้วยอะไรหารด้วย h แล้วก็ h เข้าสู่ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเป็น f อะไร f prime a นะครับ ก็จะเท่ากับลิมิต อ่า f อะไรนะ f x ลบ f a ถูกไหมแล้วก็หารด้วย x ลบ a นะครับ แล้วก็ x เข้าใกล้ a นะครับ ตัวนี้คือบทนิยามของมัน โอเคนะครับ อ่า นี่คือนิยามนะครับ <coughs> นิยามของการหาอนุพันธ์นะครับ อ่า ทีนี้มาลองดูครับ โจทย์ตัวนี้สั่งเราว่า สั่งเราว่าไง บอกเราว่า เฮ้ย ลองไปหา หาอะไรหาบท หาให้ fx เป็นแบบนี้มานะ x กำลังสองบวก สอง x บวกสามนะครับ แล้วก็จงหา f prime สาม จงหา f prime สามนะครับ ทีนี้ f prime สามใช่ไหมมันเป็นเหมือนกับคือหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งเลยเนาะเราจะไปหา f prime x มาก็ได้ แล้วสุดท้ายออกมาเป็นอะไรก็ค่อยแทนค่า x เป็นสามลงไป โอเคไหมครับ หรือเราจะไปใช้นิยามตัวนี้ก็ได้เนี่ย f prime a ซึ่ง a ตัวนี้คือสามก็เหมือนกับแทนค่า x ลงตรงนี้ลงไปนะครับ a ก็คือสามอย่างเงี้ย โอเคไหมเพราะนั้นผมก็ขอเขียนตัวนี้ตามบทนิยามผมขอใช้ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ใช้ตัวนี้เลย หรือใครจะไปใช้ตัวนี้แล้วหาได้อะไรออกมาก็ค่อยแทน x เท่ากับสามลงไปนะครับ ตอนคำตอบสุดท้ายอ่ะคราวนี้ผมก็ไปเริ่มต้น ผมจะใช้นี่นะครับ ผมจะใช้ตัวล่าง f prime a นะครับ เพราะนั้น f prime สามเนี่ย f prime สาม f prime นะครับ หรืออนุพันธ์ของ f ที่สามก็ได้นะครับ ก็เท่ากับอะไร เท่ากับตามบทนิยามนะครับ ลิมิตของ f อะไร fx ลบ f ของสามถูกไหม แล้วก็หารด้วย x ลบสามนะครับ ตามบทนิยามเป๊ะๆเลยนะครับ x ก็เข้าใกล้สามอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ก็เขียนนะครับ อันนี้ก็คือลิมิต ลิมิตก็คือลิมิตเหมือนเดิมครับเนี่ยเข้าใกล้สาม fx คืออะไรครับ fx ก็คือโจทย์นะครับ เนี่ย fx ก็คือตัวนี้ x กำลังสองก็เอามาเขียนนะเนี่ย ผมกำลังแทนค่าตัวนี้ลงไปอยู่นะครับ fx นะครับ ก็แค่แทนอะไรครับ x กำลังสอง x กำลังสองนะครับ บวกด้วย สอง x แล้วก็บวกด้วยสาม แล้วก็ตัวนี้ก็ครับ ก็แทนลบลงไปนะครับ ลบ แล้วก็ลบนะครับ เนี่ย ลบ ลบ คราวนี้ เอฟ สาม ครับ เอฟ สาม ผมคืออะไร ผมก็ไปหา เอฟ สาม ตอนนี้กำลังหา เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม คืออะไร f ของสามก็เท่ากับ สาม ยกกำลังสองบวกด้วย สอง คูณกับสามเนาะแล้วก็บวกด้วยสาม ก็เท่ากับเก้าบวกด้วยเท่าไหร่หกแล้วก็บวกด้วย อ่าบวกด้วยสามอ่าเท่าไหร่ครับก็เท่ากับสิบแปด สิบแปดครับสิบแปดผมก็ใส่สิบแปดลงไปอย่างเงี้ย โอเคนะครับสิบแปดอ่ะ ให้มันเป็นสีเดียวกันแล้วกันนะครับสิบแปด นี่แค่แทนค่านะครับอันนี้ ค่าของนี้อยู่นี่ ค่าของ f สาม อยู่นี่นะครับก็แค่แทนลงไปแทนลงไป นะครับหารด้วยอย่าลืมหารนะครับหารด้วย x ลบสาม นะครับก็คิดธรรมดาปกติครับลิมิต x เข้าใกล้สาม นี่ก็เป็นข้างบนก็เป็น x กำลัง x กำลังสองนะครับบวกด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวกสามเจอกับลบสิบแปดเข้าไปก็ลบสิบห้าโอเคไหมครับหารด้วย หารด้วย x ลบสาม ปรากฏว่ามันเป็นโจทย์ลิมิตเหมือนเดิมครับก็แทนค่าใช่ไหมโจทย์ลิมิตการแทนค่าก็แทนลงไปครับปรากฏว่าเราแทนลงไปเราได้เท่าไหร่ตัวนี้ อ่าข้างล่างก็ศูนย์ชัด ถูกไหมข้างบนล่ะข้างบนนะครับลองแทนค่าดูนะครับ อ่า สามกำลังสองบวกด้วยสองคูณสามลบสิบห้า อันนี้ได้เก้าบวกด้วยหกลบสิบห้าปั๊บศูนย์ครับศูนย์ส่วนศูนย์มันคือศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องแยก factor ถูกไหมเราต้องแยก factor ครับปรากฏว่าผมก็แยก factor ออกมานะครับก็ทำตามปกติครับเรื่องลิมิตเราก็รู้มาเรามีความรู้แบบเข้มแข็งแล้วนะครับสำหรับเรื่องลิมิต เข้าใกล้สาม ต้องมีอะไรครับมันต้องมี x ลบสามแน่ๆ โอเคนะเพราะไอ้ตัวนี้คือทำให้มันเป็นศูนย์ โอเคครับข้างล่างก็ x ลบสาม ที่เหลือก็แค่ไปหาครับว่ามันคืออะไรมันคือ x โอเคไหมครับคราวนี้เรามาดูครับว่าลบสามคูณกับอะไรมันจะได้ลบสิบห้ามันคูณกับบวกห้าเนี่ย บวกห้าโอเคไหมครับเรียบร้อยแยก factor เรียบร้อยครับสุดท้ายตัดแล้วครับตอนนี้เนี่ยตัดครับ ตัดปั๊บ เหลือแค่อะไรเหลือแค่ x บวกห้าโจทย์ลิมิตคือการแทนค่าลงไป เพราะฉะนั้นคำตอบก็ได้มาอย่างสบายๆละ แทนอะไรครับมันเหลือแค่อะไรมันเหลือแค่ก้อนนี้นะครับมันเหลือแค่ x บวกห้าแทนสามลงไปก็ได้ ได้แปดอย่างเงี้ยนะครับเรียบร้อย โอเคนะครับนี่คือเรากำลังใช้บทนิยาม โอเคนะครับในในเบื้องต้นตัวนี้ผมกำลังกำลังฝึกให้ใช้บทนิยามอยู่นะครับเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมีสูตรในการหาอนุพันธ์แต่ตอนนี้ใจเย็นๆก่อนนะครับเราลองใครบางคนถ้าเรารู้สูตรแล้วเราลองทำดูก็ได้นะครับว่ามันตรงกันไหมคำตอบมันออกมาตรงกันไหม อ่ะ ถัดไปนะครับข้อ สามจุดสอง ตัวอย่าง สามจุดสอง นะครับให้ f(x) เนี่ยมันเท่ากับ x กำลังสองให้หา f อะไรให้หา f prime x แล้วก็ข้อสองให้หา f prime สอง นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเอ๊ะไอตัว f prime สองเนี่ยผมจะไปใช้บทนิยามตัวนี้เลยก็ได้แทนค่าสองลงไปแต่ว่าข้อนี้บังเอิญให้หาอะไรให้หา f prime x ผมก็จะไปใช้ตัวนี้แทนแล้วกัน แล้วสุดท้ายจะหา f prime สองก็ค่อยแทนค่าสองลงไป โอเคนะ อ่ะก็เริ่มบทนิยามของมันครับ ก็เขียนตามบทนิยามนะครับ ไม่มีอะไร fx ก็ f prime x เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลิมิต ลิมิตของอะไรครับ ลิมิตอ่าของ f x บวก h ลบ f x หารด้วย h แล้วก็ h เข้าใกล้ศูนย์ก็แค่นี้อ่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เท่ากับลิมิต ลิมิตก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ h เข้าใกล้ศูนย์ fx บวก h คืออะไร fx บวก h ก็แค่เอา x บวก h นะไปแทนที่ลงไปตรงนี้ มันคืออะไรครับ มันคือ x บวก h กำลังสอง x บวก h x บวก h กำลังสองโอเคไหมครับ สิ่งที่ผมเขียนลงไปก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ นี่อันเดียวกัน ถัดไปลบ ลบคือลบ ก็แทนลบลงไป ลบ แล้ว fx กับ fx คือ x กำลังสองนะครับ ก็แค่นั้น หารด้วย h โอเคนะครับ โจทย์ลิมิตนะครับ โจทย์ลิมิต เหมือนเดิมนะครับ มันต้องแทนค่าลงไป มันก็แทนลงไป มันก็ได้ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ มันก็จะได้เลย ถ้าเราแทนลงไปมันได้ศูนย์เนี่ย เราก็จัดการให้มันเรียบร้อยก่อน เราค่อยแทนนะครับ จัดการให้มันเรียบร้อยก่อน อันนี้ก็จะเท่ากับลิมิต จัดการให้เรียบร้อยหมายความว่าอะไร หมายความว่าก็กระจายอะไรมันให้เรียบร้อยนะครับ เบ็ดเสร็จ x บวก h กำลังสองตรงนี้ ได้ x กำลังสองบวก สอง xh แล้วก็บวก h กำลังสองโอเคนะครับ ก็แค่เขียนลงไป x กำลังสองบวก สอง xh บวก h กำลังสองนี่ก็ลบ x กำลังสองเหมือนเดิม ส่วนด้วย h อ่า ปรากฏว่าอะไรลบทิ้งได้ก็ลบไปนะครับ ลิมิต อ่า เหลืออะไรครับ เหลือแค่ สอง xh บวก h กำลังสองหารด้วย h เห็นไหมลองโจทย์ลิมิตคือการแทนค่า ลองแทนนะครับ ลองแทน h เป็นศูนย์ลงไปเนี่ยศูนย์ ศูนย์ มันก็ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ เพราะนั้นเราจำเป็นต้องแยก factor แยกอะไรออกมาครับ เราก็แยก ผมขอเขียนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็แยก อ่า แยก h ดึง h ออกมานะครับ พูดว่าแยกก็งงนะครับ ดึง h ออกมา h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ผมก็ดึง h ออกมาปุ๊บ ตัวนี้ก็เหลือ x เหลือ สอง x นะครับ เหลือ สอง x ดึง h ออกมานะครับ เหลือ สอง x แล้วก็บวกด้วย h แล้วก็หารด้วย หารด้วย h ปรากฏว่า <coughs> h ตัด h ตัวนี้ทิ้ง โจทย์ลิมิตตัวนี้เลยเหลือแค่อะไรเลยเหลือแค่นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับดูนะครับ ดูว่ามันเหลืออะไรบ้าง มันจะเหลือลิมิตของ h เข้าสู่ศูนย์ของนะครับ ของ สอง x บวก h โอเคไหม คราวนี้ก็เนี่ยโจทย์ลิมิตตัวนี้ครับ อะไรเข้าสู่ศูนย์ครับ h นะครับ h เข้าสู่ศูนย์ก็ต้องแทน h เป็นศูนย์ตรงนี้ ก็เหลือแค่อะไร เหลือแค่ สอง x นี่ครับ เหลือแค่ สอง x แค่นั้น เหลือแค่ สอง x ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ โจทย์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ f prime x เนี่ย ก็จะเท่ากับ สอง x ครับเรียบร้อยแล้วคำตอบข้อที่หนึ่งถัดไปนะครับ อันนี้เขียนเขียนเกินไปนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นนะครับ และเราก็จะได้อีกว่า ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าไอ้ f prime ที่โจทย์ถามมา f prime สองอ่ะ ก็เท่ากับเท่าไหร่สอง คูณสองนี้นะครับ ซึ่งก็เท่ากับ สี่ ก็เรียบร้อย นี่ครับลักษณะแบบนี้ <coughs> การหาค่าของลิมิตเอ่อการหาค่าของอนุพันธ์ โดยใช้บทนิยามนะครับใครบางคนที่หลายๆคนนะครับ เราเรียนอนุพันธ์ผ่านมาแล้วเนาะเราก็น่าจะใช้สูตรในการ diff อะไรเป็นเรียบร้อยแล้ว เราลองทำแบบใช้สูตรที่เรารู้จักดูแล้วออกมาที่ว่ามันตรงกันไหม โอเคนะก็ลองเช็คดู <coughs> นะครับ